สวัสดีค่ะ Nuon On The Go ค่ะ A P A seventh edition หรือ American Psychological Association ซึ่งเป็น Style of Writing มีจุดที่สำคัญและการเปลี่ยนแปลงที่สำคัญอย่างไรบ้าง มาดูกันค่ะ คือ A P A เนี่ย มันเป็น Style of Writing ซึ่งเป็นมากกว่า reference นะคะ แต่ว่า reference ก็สำคัญเช่นกันค่ะ มาดูกัน ข้อแรกเลยนะคะสำหรับในกรณีที่มี author สองคน เวลาที่เขียน reference ข้างหลังเล่มเนี่ย ระหว่างชื่อของสอง author เนี่ย คั่นด้วยเครื่องหมาย comma แล้วก็เครื่องหมาย and ซึ่งมีชื่อนะคะ เรียกว่า ampersand ค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น in-text citation แล้วเนี่ย ก็คือเป็นการเขียนในตัวเล่มของเรา ในเครื่องหมายวงเล็บก็จะเป็นนามสกุลที่ หนึ่ง คั่นด้วยเครื่องหมาย and อย่างเดียว ไม่มีเครื่องหมาย comma นะคะ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลที่ สอง ค่ะ ข้อ สาม นะคะสำหรับ in-text citation ในกรณีที่มีผู้แต่ง สาม คนขึ้นไปนะคะ ให้ใช้ et al ค่ะ ระหว่างนามสกุลแรกและ et al ไม่มีเครื่องหมายคอมมานะคะ ตรงนี้ดูดีๆ ค่ะ มีคนเขียนผิดเยอะค่ะ และในการเขียนครั้งแรกให้ mention นามสกุลของทุกคนนะคะ และตั้งแต่การเขียนครั้งที่ สอง เป็นต้นไป ถึงจะใช้ et al ค่ะ ข้อ สี่ ค่ะ เวลาที่เราสรุปความของหลายๆ คนรวมกัน แล้วเราจะ cite ทีเดียวใน in-text citation เนี่ย ในเครื่องหมายวงเล็บ author set ที่ หนึ่ง author set ที่ สอง author set ที่ สาม โดยเรียงตามลำดับตัวอักษรของนามสกุลแรกในแต่ละเซตค่ะ ยกตัวอย่างตัว B ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วย H U B ซึ่งมาก่อน H U M ค่ะ และคั่นด้วยเครื่องหมาย semicolon ค่ะ ข้อ ห้า นะคะ มาดูความแตกต่างของคอมมาสองแบบนี้นะคะ คอมมาแรกสีแดงนะคะ มันตามหลัง journal title ซึ่งมันเอียงมา มันก็เลยต้องเอียงตามกันไปค่ะ แล้วก็ต่อด้วย volume number ซึ่งก็เป็นตัวเอียงเช่นกัน เสร็จปุ๊บ พอมาเป็น issue number มันไม่เอียง คอมมาที่ตามหลัง issue number ซึ่งเป็นสีน้ำเงินนี้นะคะ มันก็เลยไม่เอียงค่ะ ตรงนี้ดูดีๆนะคะ มีคนเขียนผิดหลายคนค่ะ ข้อ หก เป็นเรื่องของ page number ซึ่งตัวอย่างนี้มันมาตัดตรงนี้พอดีเลยนะ ไม่มี space ก่อนและหลังเครื่องหมาย dash จากหน้าไหนถึงหน้าไหนค่ะ ข้อ เจ็ด D O I Digital Object Identifier เปลี่ยนมาเป็นในรูปแบบของ U R L แบบนี้ค่ะ H T T P แล้วก็เรียงไปเลย ซึ่งใน sixth edition เนี่ย จะใช้ D O I colon แล้วก็ตามด้วยตัวเลขค่ะ อีกจุดหนึ่งที่เปลี่ยนก็คือไม่ใช้ retrieve from ก่อนหน้า U R L อีกต่อไปค่ะ ข้อสุดท้ายการที่จะเขียน reference มันจะต้องเป็นรูปแบบ indent แบบนี้นะคะ ซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องทำเอง manually ค่ะ มันมีวิธีทำ เดี๋ยวจะไปโชว์ให้ดูใน Word document นะคะ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะได้ วิธีทำก็คือให้ไฮไลท์ทั้งหมด reference นี้ คลิกขวา ไปที่ paragraph ใน indentation มาที่ special แล้วก็จากนั้นเปลี่ยนเป็น hanging คลิกโอเค มันก็จะ indent ให้แบบนี้เลยค่ะ ไหน ๆ เราก็มาว่ากันด้วยเรื่องของ Word document แล้วนะคะ ในคลิปต่อไปจะมาโชว์ให้ดูว่าการที่เราจะต้องแทรกตารางยาวๆเข้าไป เราจะสลับหน้ากระดาษยังไง จาก portrait เป็น landscape แล้วก็กลับมาเป็น portrait ใหม่ ไว้เจอกันในคลิปหน้า วันนี้ Nuon On The Go ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ